เอาละสั่งขึ้นมาแล้วก็ หิวแล้วครับ เล่นแล้วก็หิว หิวแล้วก็กิน ชุดนี้3จาน ล่อคนเดียวละ เป็นไง รสชาติ อร่อยเป็นยังไงบ้างล่ะ โอ้โห โอเคไหม อร่อยไหมยกมือไหมยกมือ ยกนิ้วนะนิ้วโป้งนะ เงยหน้าขึ้นหน่อย
อันนี้มีอะไรให้กินบ้าง
แหม เป็นไงบ้าง เล่นจนเหนื่อยนะเหนื่อยก็ขึ้นมากิน ชีวิตสุขสำราญอย่างนี้
อันนี้กินคนเดียวเลย
<laughs>
เดี๋ยวให้น้องคนละตัว
น้องมาแล้วไงน้องมาแล้วเอา
กินจนจะหมดแล้ว
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันไม่พอสั่งมาอีก
จริงเหรอ
จริง พามาเที่ยวแล้ว ยังครับยัง
แต่วันนี้ผม
พอดีสั่งเพิ่มไปยำกุ้งสดอีกจาน
อู้วันนี้ฉันได้กินเยอะ
ดูหน้าตาคนกินหน่อย อ้าวโห นางอ่ะ ลงไปว่ายน้ำมานะครับหิวพากันหิว